นะครับรูปผลคิซึเนะนะครับตามนี้เลยนะครับตอนนี้แอดมินอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องๆหลายคนก็จะเห็นปกไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางด้านของผลใหม่นะครับผลหมาจิ้งจอกเก้าหางหรือว่าผลคิซึเนะเนี่ยนะครับตอนนี้อัปเดตมาหลุดมาในส่วน Twitter อีกแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้มีความพิเศษนะครับก็คือตอนนี้อัปเดตเข้ามาในร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับย้ำว่าโหดกว่าผลเสือนะครับผมก็คือตามที่แอดมินเขาบอกเลยว่าเป็นผลที่ดีที่สุดในเกมเท่าที่เปิดยังไงเปิด map มานั่นเองนะครับบอกเลยว่าโหดจัดประหลัดบอกแน่นอนใครที่อยากดูแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสไก่ตันตรงนี้ก่อนนะครับใครที่อยากได้รหัสไก่ตันตึงๆนะครับผมซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับในเว็บเลสช็อปแล้วก็จะมีไก่ตันหนึ่งบาทด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการซื้อว่าซื้อยังไงนะครับถึงจะทันไก่ตันหนึ่งบาทนั่นเองนะครับส่วนรหัสนี้นะครับเดี๋ยวพี่รีวิวก่อนเลยนะครับเปิดด้วยหกหมัดนะครับนี่ครับหมัด God Human นะครับ mastery ตันเลยนะครับ mastery หกร้อยนะนะครับใช้ได้ทั้ง skill Z skill X skill C เลยนะครับตามมาด้วยผลเสียงในตัวนะครับนี่ครับโอ้โหมาร์ทครบครับใช้ได้ทุก skill นะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill Z skill C นะครับ skill V นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ skill F นะครับ skill F ก็จะเป็น skill บินนะนี่ครับประมาณนี้เลยโอ้โหอย่างเท่นะครับประมาณนี้นะครับสวยๆแจ่มๆเลยนะครับตามมาด้วยเดี๋ยวพี่จะเปิดไอเทมให้ดูแล้วกันนะครับทางด้านของไอเทมนะครับก็จะมีทางด้านของเคียวฮาโลวีนนะครับมีดาบเบนเซนโตนะครับดาบยามะดาบไซเบอร์นะครับผมแล้วก็จะมีสามง่ามมีโซกีต้านะครับมีพระคุมตาคาตาคุรินะครับแล้วก็จะมีผลปีศาจอื่นๆนะครับประมาณนี้เลยสำหรับของในตัวเนาะแล้วก็จะมีเงินเบลลี่นะครับผมสิบสี่ล้านเงินม่วงเงิน fragment เนี่ย สองหมื่นห้าพัน เลเวลตังสองห้าศูนย์นะครับแล้วก็จะมีฮาคิสีแดงเลยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับตามมาด้วยฮาคิสังเกตก็มีนะนี่ครับครบเซตเต็มระบบแน่นอนนะครับผมสำหรับไก่ตันตัวนี้นะครับทีนี้ไก่ตันตัวนี้กี่บาทนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูย้ำว่าซื้อปุ๊บได้รหัสทันทีครับไม่มีเกลือนะครับไม่มีสุ่มอะไรทั้งสิ้นสุ่มแค่แค่ของในตัวเท่านั้นมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยใครเข้ามาอันดับแรกนะครับกดสมัครสมาชิกหรือว่าใครที่ ยังไม่สมัคร เอ้ยยังยังสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือกดเข้าระบบมาได้เลยนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาครับก็จะเจออันแรกเลยก็จะมีไก่ตันหนึ่งบาทครับไก่ตันหนึ่งบาทตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเช็ค เวลาสต็อกไก่ตันเนี่ยได้ที่หน้าเพจเลสช็อปเลยนะครับให้กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับติดต่อตรงนี้เลยนะเห็นไหมติดต่อแอดมินเพจนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจนะครับถ้า เขาลงตอนไหนเขาจะบอกในหน้าเพจนั่นเองนะครับส่วนที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้ก็จะเป็นไก่ตันนะครับผมลดล้างสต็อกสี่สิบเก้าบาทไก่ตันการันตีหกหมัดตึงๆนะครับสุ่มของในตัวลุ้นได้ดาบคู่เด้งลุ้นผลแดงลุ้นเคียวลุ้นสามดาบนะครับโซโลสามดาบประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไก่ตันเจ็ดหมัดนะครับแล้วก็ไก่ตันดาบสมอเรือก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นไก่ตันผลช้างในกล่องดาบคู่เด้งผลช้างในตัวผลเสียงในตัวนะครับอันนี้ก็คือการันตีทุกช่องเลยนะครับการันตีตามปกเลยนะครับหรือว่าใครที่ต้องการเผ่า วี สี่ ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น tier หนึ่ง tier สิบมีหมดครับครบเซตเลยและที่สำคัญมีเผ่ากูลด้วยนะครับเป็นเผ่าที่หายากที่สุดนะครับผมน่าจะเป็น wave นี้ wave เดียวนะที่มีขายนะครับก็สามารถเข้ามาจัดกันได้นะครับผมส่วนเผ่า วี สี่ tier หนึ่งก็คือสุ่มเผ่านะในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับก็จะมีแจกฟรีผลจิ้งจอกฟรีๆนะครับตอนนี้ก็คือรอผลเข้าเนาะก็คือถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย เขามีกิจกรรมแจกหน้าเพจก็สามารถกดเข้าไปที่รูปนี้ได้เลยแล้วก็จะมีไก่ตันนะครับเจ็ดหมัดฟรีๆวันนี้เขาแจกนะหกโมงเย็นนะครับเข้าไปลุ้นรับกันด้วยใครที่ยังไม่ทำกิจกรรมเนี่ยตอนนี้ยังทันนะนะครับกดเข้าไปได้เลยตรงรูปไก่ตันเจ็ดหมัดฟรีๆนั่นเองแล้วก็จะมีแจกไก่ตันศูนย์บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นไก่ตันฟรีๆเลยนะครับลิงก์เว็บแต่พี่จะแปะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมทีนี้เรามาดูทางด้านของอ่า อาร์ ไอ พี อินดาดีกว่านะครับใน Twitter ตอนนี้หลุดมาล่าสุดนะครับเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นทางด้านของผลคิซึเนะนะครับที่อัปเดตมาในส่วนร้านค้า ผล Blox Fruits นั่นเองนะครับย้ำว่าโหดกว่าผลเสือครับแพงกว่าผลเสือนะครับนี่ครับตามรูปนี้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูป นะครับรูปของผลนะนะครับรูปผลคิซึเนะนะครับตามนี้เลยนะครับตอนนี้แอดมินอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนนะแต่ว่าวันนี้หลุดมาในทวิตอีกแล้ว นะครับพร้อมกับอีกวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับที่หลุดออกมาในส่วนอ่า อันนี้น่าจะเป็น คนที่รู้จักกับแอดมินนะนะครับหรือว่าเป็นแอดมินก็พี่ไม่แน่ใจนะผู้ติดตาม สามแสนสาม เลยนะนะครับ MyGame สี่สิบสาม นะครับก็มีติ๊กถูกของ Twitter ด้วยนะครับผมตามนี้เขาโพสต์ไว้ล่าสุดก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ผลใหม่นะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะเนี่ยใครคิดว่าเป็นเกาะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นเป็นแบบใหม่นะดูดิ เฮ้ยอย่างเท่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับก็จะมีเป็นลูก ไฟสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับวิ่งรอบตัวนะครับนี่ครับ เป็นดวงเลยนะมีอยู่น่าจะสามหรือเปล่านะสามดวงนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ผลคิซึเนะแล้วก็จะมีหางเห็นไหมเห็นหางด้านหลังไหมหางจะมีสามหางนะครับนี่ครับ แต่ว่าในรูปตรงนี้เนี่ยนะครับในรูปในรูปผลตรงนี้มันมีเก้าหางนะลองนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับมันมีเก้าหางนะนะครับก็เป็นไปได้ว่านะครับผลนี้เนี่ย เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีแท่งหลอดอะไรนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนแท่งหลอดตรงไหนเอ่ยเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเต็มเต็มหลอดเมื่อไหร่นะครับมันจะเพิ่มหางไปเรื่อยๆอันนี้พี่เดานะนะก็ต้องรอดูว่าหางเนี่ยจะมีกี่หางนะครับแต่ว่าในรูปทางด้านของ การขายผลปีศาจก็คือมีเก้าหางนะครับตามที่พี่นับดูนะนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเอฟเฟกก็หลุดมาจาก ทวิตเตอร์ มายเกม สี่สาม นั่นเองนะครับอันนี้พี่ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับตอนนี้ก็คือรออัปเดตอย่างเดียวเลยนะครับย้ำว่ารออัปเดตอย่างเดียวส่วนใครที่อยากได้โค้ดเครดิตฟรีๆนะครับสามารถเข้าไปดูในหน้าเพจ Red Shop ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปที่ เว็บ Red Shop ก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปกดที่ยังไงนะ กดที่ติดต่อ แอดมินแฟนเพจนั่นเองนะมันก็จะเด้งไปหน้าเพจเหมือนกันนะครับย้ำอันอีกรอบนะครับไก่ตันเจ็ดหมัดฟรีๆสุ่มแจกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับตอนนี้ทางเพจ Red Shop เนี่ยครบ สามหมื่น ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะสุ่มแจกในเวลาหกโมงเย็นวันนี้นะครับผมหกโมงตรงนะนะครับก็คือแจกหนึ่งคนเท่านั้นคนที่ได้ก็คือจะได้ไก่ตันนะครับแล้วก็ไก่ตันตัวนั้นจะมีเจ็ดหมัดนะครับผมเป็นไก่ตันเจ็ดหมัดยกรหัสให้เลยนะครับเราก็จะได้ฟรีๆไปเลยนะครับใครที่ยังไม่ร่วมกิจกรรมเนี่ยตอนนี้ยังทันนะเพราะว่ามันยังไม่หกโมงเย็นนะนะครับตอนนี้ยังทันยังมีเวลาทำกิจกรรมนั่นเองนะครับส่วนรหัสนี้ตามที่พี่บอกไปนะนะครับในราคาสี่สิบเก้าบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีหกหมัดนะครับทุกรหัสจะมีหกหมัดแบบนี้นะครับแต่ว่า mastery เนี่ยต้องสุ่มนะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นหกร้อยนะครับตันๆเลยนะครับหกร้อยตันๆนะครับสำหรับ mastery หกหมัด God Human นั่นเองนะครับใครที่อยากได้รีบไปจัดกันเลยนะก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับเขาสต็อกน่าจะเหลือประมาณ สองพัน ไอ ดี นะนะครับถ้าหมด สองพัน ไอ ดี นี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะสต็อกตอนไหนอีกนะครับส่วนไก่ตันหนึ่งบาทตามที่พี่บอกไปเลยนะครับ ถ้าลงตอนไหนนะครับเขาจะประกาศหน้าเพจนะครับใครที่ยังไม่ไปกดติดตามแฟนเพจไว้กดถูกใจแฟนเพจไว้เนี่ยรีบเลยนะครับก่อนที่จะไม่ทันไก่ตันหนึ่งบาทนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวทางด้านของ ผลเอฟเฟกต์ผลแล้วก็ ตู้ขายผลนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับหลุดจากใน Twitter นั่นเองนะครับส่วนใครที่ตามมาจาก TikTok ก็คอมเมนต์ไปด้วยหน่อยละกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ